ตูดให้แดดไม่ใช่ดิ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อน ตัวใหญ่นี่สวยนะครับ เลี่ยมมุงว่งเลยครับเลี่ยมมุงว่งเลยครับ เลี่ยมมุงว่งเลยครับ สวัสดีน้องๆ หนูๆ ชาว Fishing Planet ทุกคนนะครับ มาเจอกันที่ช่อง Triple S W ยี่สิบแปด กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาจัดเซตเพื่อลุยบ่อ Saint -Croix Lake นะครับ เป็นบ่อเลเวล สามสิบ นะครับทุกคน เราก็จะไปหาซื้อเบ็ดซื้อรอกซื้อเอ็นซื้อสายหน้าเพื่อที่จะเข้าลุยกันนะครับ นี่ครับเราเข้าไปเราก็จะไปซื้อเบ็ดในเลเวล ยี่สิบเจ็ด นะครับ เบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ด Big Alley สี่ห้าศูนย์ นะครับ ความยาวที่ สี่เมตรห้าสิบ เซนเลยนะครับ ราคาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท รับทุ่นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ test ที่ เก้า กิโลนะครับ แล้วเราก็จะไปซื้อเบ็ด bait นะครับ เป็นเบ็ดเลเวล สามสิบ นะครับ เป็น Bait Caster นะครับ สองสี่ศูนย์ นะครับ ความยาวที่ สองจุดสี่ เมตรนะครับ รับเหยื่อได้ที่ สี่สิบห้ากรัม test มา สิบเอ็ด กิโลนะครับ ราคาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ทุกคนมาดูรอกกันนะครับ เป็นรอกฮอเนสวามนะครับ สี่พัน นะครับ สองตัวเลยนะครับ ขนาดที่ เก้าสิบ เซนนะครับ test มา เก้า กิโล ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท มาลอก bait นะครับ รอก bait ก็จะเป็น เขาเซลเลอร์นะครับ สามห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ขนาดที่ แปดสิบห้า ซี เอ็ม นะครับ test ที่ สิบ กิโล ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับ เรามาดูที่เอ็นนะครับทุกคน เราจะใช้ เอ็น โมโนนะครับ test ที่ เก้า กิโลครับ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็สายหน้าไทเทเนียมนะครับ test มาที่ แปดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ราคาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ เหยื่อก็เป็นไซเนอร์นะครับ เราไซเนอร์ไปอย่างเดียวนะครับ ทุกคน จัดเซตนะครับ จัดให้ครบแล้วก็เข้าไปลุยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซื้อบัตรผ่านประตูครับ เราจะได้ปลาใหญ่ออกมาด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ซื้อเราไม่สามารถเอาปลาใหญ่ออกมาได้นะครับ ทุกคน จะได้แต่ปลาไซส์เล็กนะครับ เราต้องซื้อไปนะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาในบ่อแล้วเราก็จะมาในจุดเทของบ่อเลยนะครับ หากใครมาบ่อนี้ก็ต้องมาแวะอยู่ตรงนี้นะครับ บ่อนี้จะเป็นบ่อฟาร์มเงินที่ดีที่สุดเลยนะครับ นี่นะ เราเคยแนะนำเพื่อนๆแล้วนะครับว่าต้องไปตรงไหนนะครับ นี่ครับ ก็กดข้ามมาเลยนะครับ หากใครยังไม่รู้ก็ไปหาดูคลิปเก่าได้นะครับ เป็นบ่อนี้เป็นบ่อฟาร์มเงินนะครับ อันนี้เรามาจัดเซตให้ทุกคนดูนะทุกคน นี่นะครับจุดของเราตกคือตกอยู่ตรงนี้ล้วนๆเลยนะครับ ก็จะได้ปลา ไพแน่นอนครับ ไม่มีปลาอื่นเข้ามาแทรกเราเลยครับ เป็นปลา Northern Pike นะครับ นี่ครับ มาดูตัวแรกของเรานะครับ เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูกันนะครับ เขาจะเป็นตัวอย่างไรนะครับ จะเป็นคล้ายๆปลาไหลนะครับทุกคน ผมว่าเหมือนปลาไหลนะครับ แต่เขามีครีบนะครับ ปลาไหลไม่น่ามีนะ ถ้าดึงตรงๆเข้ายากนะครับ เราดึงแล้วก็เหวี่ยง เหวี่ยงเบ็ดไปด้วยนะครับ เหมือนกับดึง ช่วยมันครับ นี่ครับ ถ้ายกขึ้นมาแล้วก็หมุนเฉยๆนะครับ ไม่ค่อยเข้านะ เข้าอยู่ครับ ไม่ใช่ไม่ค่อยเข้า แต่มันจะช้านะครับ เราทำอย่างนี้จะเข้าเร็วขึ้นนะครับทุกคน นี่ครับตัวแรกของเราเนาะ ตัวแรกของเราก็ ขนาด หกกิโลเลยนะครับ เกือบเจ็ดโลครับ หนึ่งพัน นะครับ เป็นไงทุกคน ถ้าได้ไปสักหนึ่งร้อยกิโลล่ะ เดี๋ยวผมตกหนึ่งร้อยกิโลให้ทุกคนดูเลยครับ ว่าจะได้ สักเท่าไหร่นะครับ นี่ ไม่มีปลาอื่นเข้ามาแทรกเลยนะครับทุกคน ดูครับตัวนี้มียื้อนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเหวี่ยงมาทางแดดพอดีแล้ว เดี๋ยวหันหน้าใส่แดดครับ หันตูดให้แดดไม่ใช่ดิ นี่ครับ จะสวยขึ้นนะครับ สีปลาจะสดขึ้นทุกคน เราไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ก่อน โชว์ก่อน ตัวใหญ่นี่สวยนะครับ เลี่ยมมุงว่งเลยครับ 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 ดูครับ ไม่มีปลาอื่นเข้ามาแทรกนะ พอเต็มนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยกิโลนะครับ เอาให้เร็วที่สุด ผมเห็นปลากระโดดอยู่ฝั่งนี้ผมมาตกดูนะครับ โอ้โห ดูครับ มัสกี้ โอ้โห ดูทุกคน เจ็ดกิโลแปดร้อย โอ้โห ไม่แนะนำครับตรงนี้ อันนี้ผมเห็นมันกระโดดครับ กระโดดบ่อยนะครับ ปลาในกระชังเรานะครับ มีแต่ Northern Pike ล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีปลาอื่นเข้ามาแทรกนะ ไปตกตรงนั้นครับ ดูครับ ราวๆยี่สิบ เอ็ดตัวนะครับ นับดูนะครับ ไม่รวมไอ้เจ้าตัวมัสกี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่รวมตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาทครับทุกคน บางคนฟาร์มในบ่อนี้ จนได้เป็นล้านเลยนะครับทุกคน ก็ มาจัดเซตให้ทุกคนดูประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ